โปรเจกต์นี้เริ่มมาจากสสสนะคะ ก็มีโครงการที่จะทำหนังนะคะในช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 80 พรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มีทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกัน เพื่อที่จะนำเสนอการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในแง่มุมต่างๆของชีวิตนะคะ Happy Workplace เนี่ยเป็นโครงการหนึ่งนะคะของทางสสสนะคะที่ได้ทำมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะประยุกต์วิถีชีวิตพอเพียงนะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปในการทำงานในโรงงานนะคะ
ถ้าโรงงานไหนเอาไปปรับใช้เชื่อว่ามันจะสร้างความสุขให้กับพนักงานได้
แล้วก็มีสภาพทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สุขภาวะนะคะทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายที่ดี
ผลผลิตก็จะดีขึ้น คือเมื่อพนักงานมีความสุข ผลผลิตทั้งหลายของเจ้าของโรงงานก็จะดีขึ้น พูดง่ายๆมันวินวินทั้งสองฝ่าย ก็อยากจะให้ทุกโรงงานน่าจะลองเอาไปปรับใช้นะครับ